จึงได้ร่วมมือกับศาลเจ้าปึงเถ่ากงร่วมกันจัดประชุมหารือทางการเมืองงานสองครั้งณห้องประชุมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดน่านและศาลเจ้าปึงเถ่า
จัดแบบรูปแบบการเสวนาทำไมต้องเสวนาเพราะว่า จังหวัดน่านในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคนไหนจะมาก็ไม่อยากมาเพราะมาลำบากคนที่ไม่รู้จักแต่ณวันนี้จังหวัดน่านเปลี่ยนไปแล้วเป็นจังหวัดที่ใครๆก็อยากมามาดูความสวยงามธรรมชาติและวัฒนธรรมที่เก่าแก่นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้แล้วเนี่ยบรรพชนของคนไทยเชื้อสายจีนที่มาบุกเบิกตั้งแต่สมัยอากงอาม่าปัจจุบันเนี่ยก็น้อยครั้งมากที่ทำพิธีเปิดตานี้ซึ่งถือว่าเป็นพิธีเปิดตาอันศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ผมก็ขอยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ท่านรองผู้ว่าราชการ
จัดพิธี เปิดตาสิงโตทองเป็นครั้งแรกในจังหวัดน่าน ซึ่งคนจีนสมัยโบราณนั้นเชื่อว่าสิงโตนั้นเป็นบุตรของมังกร เป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจ
นี้นะครับก่อนอื่นผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนิวัฒน์งามธุระรองผู้ว่าการจังหวัด
กล่าวสวัสดีนาย สมาอ่า อ่าสร้างหัวสิงโตใหม่อ่าคนไทยเชื้อสายจีนว่าสิงโตขึ้นมาใหม่ทำหัวขึ้นมาใหม่เป็นวันดีเลิกดีนะครับ
ณวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณาของชาวจีนนะครับครั้งแรกของจังหวัดน่าน พี่น้องสื่อมวลชนยัง
วัดที่ เป็นที่เคารพศรัทธาในจังหวัดน่านพร้อมกับน้ำมนต์ของศาลเจ้าปุ้นเถากงครับ โดยไม่ทำลายชีวิตเขาอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องสู่ท้องฟ้าเริ่มต้นใหม่จงงดงามประสบความสำเร็จ เรื่องสั่นกัจัดห้อยก้องตายฝาฉอย เป็นเลิกงามยามดีที่ถือเป็นวันมงคลประกอบพิธี อย่างอื่นยังไม่ต้อง
ตาคนเชิดไหนมันเนี่ย
ตั้งไกล ทุกท่านขอจงยกส้นเท้ายกส้นเท้า แตะที่ฝ่าเท้าครับ เท้าเท้าขวาดังเสือ เท้าลิงโม่ เจิมผู้เลี้ย
ขอบคุณนะครับเรียนประชานุเคราะห์นวพันธ์ท่านนิวัฒน์งามธุระที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้เจ้าเลยนะครับ